สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sky to Road Art วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจรถถังสุดล้ำจากประเทศเยอรมนีรุ่นใหม่ล่าสุด ปี 2026 กับ Leopard 2A7 รถถังรุ่นอัปเกรดที่พัฒนามาจาก Leopard 2A6 และ 2A5 ไม่ใช่แค่การปรับปรุงธรรมดาแต่เป็นการพลิกโฉมวงการยุทโธปกรณ์ทางบกเพื่อพร้อมรับการปะทะในทุกสภาวะ Leopard 2A7 มาพร้อมระบบเกราะแบบ modular ช่วยเพิ่มความยากในการถูกโจมตีอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการปรับใช้เกราะเสริมตามภารกิจหรือสภาพแวดล้อม ทำให้สามารถรองรับภัยคุกคามหลายรูปแบบได้อย่างยืดหยุ่น เกราะหน้าส่วนใหญ่ได้รับการเสริมประสิทธิภาพด้านคอมโพสิตและเซรามิกซึ่งช่วยลดแรงระเบิดจากขีปนาวุธร่วมสมัย ระบบป้องกันภัยรอบทิศทางถูกติดตั้งอย่างครบถ้วนทั้งระบบตรวจจับและเตือนภัยอัตโนมัติ ระบบสังเกตการรอบคันช่วยให้ทีมบุกสามารถรับรู้สถานการณ์ได้ 360 องศาพร้อมชุดระบบเจาะลวดลายความร้อนช่วยในการมองเห็นในเวลากลางคืน หรือในสภาพอากาศเลวร้าย ชุดกล้องอินฟราเรดเลนส์คู่ช่วยให้มองเห็นเป้าหมายระยะไกลอย่างชัดเจนและแม่นยำ พร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยวางยิงช่วยให้อัตราความแม่นยำของปืนหลักสูงขึ้นมาก หัวใจสำคัญของ Leopard 2A7 คือปืนหลักลำกล้องยาว 120 มิลลิเมตร L55A1 ที่พัฒนาต่อเนื่องจากรุ่นก่อนโดยสามารถยิงกระสุนประเภทเข้มข้น เช่น APF SDS และ HEAT ได้ดีขึ้นการปรับปรุงระบบวางกระสุนรวมถึงระบบส่งกระสุนอัตโนมัติช่วยลดเวลาดำเนินการและเพิ่มความต่อเนื่องในการยิงยืนยันได้ว่า Leopard 2A7 พร้อมสำหรับยุทธวิธียุคใหม่ นอกจากนี้รถถังรุ่นนี้ยังได้รับการติดตั้งปืนกลควบคู่ทำให้สามารถยิงสกัดกั้นบุคคลยานพาหนะเบาหรือจรวดต่อต้านรถถังได้ ปืนกลเหล่านี้รองรับการยิงทั้งแนวตรงและแนวโค้งเสริมขีดความสามารถรักษาความปลอดภัยของรถถังเองโดยไม่ต้องพึ่งพาหน่วยอื่น เทคโนโลยีด้านการสื่อสารบน Leopard 2A7 ก้าวไกลไปอีกขั้นด้วยระบบย่านกว้างเชื่อมต่อแบบเรียลไทม์กับหน่วยภาคพื้นและศูนย์บัญชาการทำให้เกิดการรับส่งข้อมูลที่ทันเวลาและแม่นยำ องค์ความรู้ด้านจอยการสั่งการต่อหน่วยปฏิบัติการพร้อมลิงก์วิดีโอภาพจริงจากภาคสนามช่วยเสริมความสามารถในการวางแผนและตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ในด้านขุมพลังและความคล่องตัว Leopard 2A7 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลอัดอากาศบีเทอร์โบความจุ 1,500 แรงม้าส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดช่วยให้รถถังมีความเร็วสูงสุดราว 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยางและวิ่งผ่านพื้นผิวแบบต่างๆได้อย่างมั่นคงประสิทธิภาพการทรงตัวได้รับการออกแบบให้เหมาะกับภูมิประเทศหลากหลาย ตั้งแต่เขตที่มีฝนตกต่อเนื่องจนถึงพื้นที่ทะเลทรายหรือภูเขา เมื่อพูดถึงความทนทาน Leopard 2A7 ติดตั้งระบบระบายความร้อนและตัวกรองอากาศขั้นสูงเหมาะกับสภาพอากาศทั้งเย็นจัดร้อนจัด การออกแบบโครงสร้างพื้นฐานเสริมความแข็งแกร่งในโครงสร้างภายในช่วยลดความเหนื่อยของส่วนประกอบเมื่อใช้งานหนักหรือเดินทางไกล การบำรุงรักษาเบื้องต้นทำได้ง่ายแม้ในพื้นที่ปฏิบัติงาน แผนการบำรุงรักษาถูกจัดทำอย่างเป็นระบบช่วยยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนสำคัญ ระบบควบคุมภายในมีหน้าจอสดพิกัดตำแหน่ง ระบบนำทาง GPS ช่วยให้ทีมผู้บังคับสามารถวิเคราะห์สถานภาพภูมิประเทศบนดิจิทัลแผนที่และกำหนดยุทธวิธีได้สะดวก พวงมาลัยและคันเร่งรองรับระบบอิเล็กทรอนิกส์คลิกช่วยให้ควบคุมได้แม่นยำยิ่งขึ้น ลดความเหนื่อยล้าของผู้ปฏิบัติการเมื่อขับขี่ยาวนาน ความสำคัญขององค์การปกป้องคนอยู่ในรถถัง Leopard 2A7 จึงติดตั้งระบบระบายแรงสั่นสะเทือนเพื่อปกป้องวิศวกรภายใน การออกแบบภายในที่เน้นด้านมนุษยศาสตร์ช่วยลดแรงกดทับ จัดวางแผงควบคุมให้อยู่ในมุมที่มองชัดเจน สะดวกต่อการใช้งานแม้ในขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว เครื่องปรับอากาศภายในช่วยสร้างความเย็นร้อนสม่ำเสมอโดยปรับตามสภาพอากาศภายนอก นอกจากคุณสมบัติด้านยุทธภัณฑ์และผู้บังคับงาน Leopard 2A7 ยังขับเคลื่อนด้วยระบบอัตโนมัติช่วยแจ้งเตือนการบำรุงรักษาเมื่อถึงเวลารวมถึงการแจ้งเตือนเมื่อเซ็นเซอร์ตรวจพบระบบชำรุดในระดับต่างๆทำให้ฝ่ายโลจิสติกส์สามารถจัดเตรียมอะไหล่ล่วงหน้า ลดเวลาหยุดเดินรถถัง Leopard 2A7 ได้รับการออกแบบมาให้รองรับระบบเพื่อนบ้านยุคใหม่อย่างต่อเนื่อง สามารถติดตั้งระบบอาวุธเลเซอร์ยุคถัดไปหรือระบบป้องกันภัยไซเบอร์ในอนาคตได้ รองรับการต่อเชื่อมกับโดรนช่วยวิเคราะห์พื้นที่ล่วงหน้าอีกชั้นหนึ่ง ในแง่การปฏิบัติการแบบผสมผสาน Leopard 2A7 เหมาะกับยุทธวิธีแบบ Combined Arm Action ไม่ว่าจะร่วมรบกับยานเกราะล้อยาง เรือเดินสมุทรหรือหน่วยรบทางอากาศ การออกแบบเพื่อให้สามารถเติมน้ำมันเชื้อเพลิงกันเองผ่านสายพานและระบบเติมเชื้อเพลิงเคลื่อนที่ X-Refill ช่วยเพิ่มเวลาอยู่ในภาคสนามโดยไม่จำเป็นต้องกลับฐานช่วยให้การปฏิบัติการต่อเนื่อง เมื่อพิจารณาทั้งระบบการผสมผสานระหว่างความปลอดภัยกำลังยิงความเร็วการเชื่อมโยงข้อมูลและความยืดหยุ่นในการติดตั้งอุปกรณ์เสริมทำให้ Leopard 2A7 กลายเป็นรถถังชั้นแนวหน้าที่หลายชาติให้ความสนใจและลงทุนเพื่อเสริมกำลังทัพ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทุกวันนี้ยุทธวิธีปืนใหญ่ถังไม่ใช่มาตรฐานเดียว Leopard 2A7 ถูกพัฒนามาเพื่อเผชิญหน้ากับการสงครามหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่การต่อสู้ระดับเมืองในสภาวะ Low Intensity ไปจนถึงสนามรบขนาดใหญ่ที่ต้องใช้อำนาจยิงและพลานุภาพสูง ทั้งหมดนี้คือ Leopard 2A7 รุ่นปี 2026 ของเยอรมนีเรายังมีรีวิวเชิงลึกในเรื่องการทดลองยิงจริง การเปรียบเทียบกับรถถังประเทศอื่นในอนาคตอย่าเพิ่งลืมติดตาม ถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Sky to Road Art และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ